สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาห่อนะคะมะระจีนค่ะ เพื่อป้องกันแมลงวันทองนะคะ ป้องกันแสงแดดนะคะ ป้องกันกระรอกค่ะ เราจะห่อด้วยถุงแบบนี้นะคะ สามารถป้องกันแสงแดดได้นะคะ ป้องกันกระรอกได้ ป้องกัน แมลงวันทองนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่อุ้มน้ำนะคะ สามารถเก็บไว้ใช้รุ่นต่อไปได้ค่ะ การใช้ก็ไม่ยากนะคะ มีเชือกนะคะอยู่ด้านข้างค่ะ สามารถนะคะ หาซื้อได้ค่ะ ตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะ ตามร้านค้าออนไลน์ค่ะ สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ มีขนาดเท่าที่เราต้องการเลยนะคะ ขนาดถุงนะคะ ฉีกปากถุงนะคะ แล้วก็สอด เข้าไปนะคะ ใส่มะระเข้าไปค่ะ รูดนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวของมะระจีนนะคะ หลังจากดอกบานนะคะ จะอยู่ที่ประมาณนะคะ 17 วันนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ หลังจากดอกบานแล้วนะคะ ประมาณ 7 วันแล้วค่ะ ประมาณ 10 วันนะคะ ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวนะคะ ไปรับประทานได้ค่ะ มะระจีนนะคะ ก็ทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ต้มจืดก็อร่อยนะคะ กินสดนะคะ เป็นผักเคียงก็อร่อยค่ะ ปลูกไม่กี่ต้นนะคะ ก็สามารถมีมะระจีนไว้รับประทานเองได้ค่ะ ปลูกผักเอาไว้ทานเองนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ได้ทานผักสดๆนะคะ ที่เก็บจากสวนค่ะ ก่อนปลูกนะคะ บำรุงดินนะคะ ให้ดินมีอินทรีย์วัตถุก่อนปลูกนะคะ พืชผักก็จะสวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ห่อมะระจีนนะคะ ป้องกันแมลงวันทองนะคะ ที่จะมาเจาะกินนะคะ ผิวของมะระจีนก็จะได้สวยงามนะคะ น่ารับประทานค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ